ก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้ก็จะพาทุกคนไปเที่ยวงานช้างในสุรินทร์นะผมอันนี้จะเป็นตอนกลางวันนะผมที่ผมไปเที่ยวมานะผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะผมอันนี้ตอนกลางวันนะว่าจะดู ไปดูนี่ว่าจะมีคนเยอะหรือเปล่านะทุกคน แล้วก็ตอนกลางคืนนะครับผมว่าจะมีคนเยอะหรือเปล่ามันจะมี อะไรนะมีของเล่นแล้วก็มีโอ้โหของกินนี่เยอะแยะนะทุกคน อันนี้จะเป็นตอนกลางวันนะทุกคน คนก็ไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่ แต่ก็เยอะนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยเยอะเหมือนตอนกลางคืนนะทุกคนดูเนี่ย แล้วอันนี้ก็จะพาคนดูไปดูตอนกลางคืนกันบ้างนะผม ว่าจะเป็นยังไงคนจะเยอะไหมนะครับผม โอ้โห ของขายแบบมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะครับผมดู แต่ว่าผมก็ถ่ายคลิปก็ไม่หมดนะผมก็ไปเที่ยวอยู่นะผม อันนี้ก็จะเป็นตอนกลางคืน อันนี้ก็จะเป็น ร้านขายรองเท้าประมาณ300ขึ้นไปนะผม แล้วก็ของเล่นโซนของเล่นก็จะมีอยู่ตรงนี้นะผมร้อยทุกอย่างครับ100 บาทนะผมโอ้โหของเล่นนี่คือเพียบนะครับ ดูนะครับ คนเยอะมาก แต่ตรงนี้คนอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะผม ถ้าเดินไปเข้าไปแบบร้านนี้เนี่ยเข้าไปเนี่ยโอ้โหคือแบบเยอะมากนะครับคนดูอันนี้ก็จะเป็นร้านเสื้อผ้า ขายของในนี้เยอะ อยากเอาอะไรก็มีโอ้โหอันนี้ก็จะเป็น โซนตรงที่เขาขายสัตว์เลี้ยงนะผม อย่างเช่นหนู กระต่ายอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นนางเข้าไปดูมองอะไรอะซูมดูอะไรลูกหนูนะฮะ เป็นหนู สายพันธุ์ที่เขาเลี้ยงได้หมดแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นนกนะผมนี่น่ารักดีนะครับ ตัวละ150 บาทนะครับผม หรือเปล่าคล้ายๆนกแก้วนะครับ ขึ้นไปนะครับตั้ง150 บาทขึ้นไปนะครับผมเนี่ยเห็นไหมเขาติดราคาอยู่ด้วยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นนกอะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้ละแล้วมาฝั่งนี้ก็จะเป็นน้องกระต่ายนะครับผมโอ้โหน้องกระต่ายน่ารักนะครับผมอยากเอาไปเลี้ยงด้วยนะครับ มีกระต่ายมีหนูมีนกมีแบบ มีเยอะแยะนะครับเนี่ยสัตว์เนี้ยก็จำไม่ได้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับผมดูดิมีกระรอกนะครับกระรอกก็มีนะผม มีเยอะแยะนะครับ เนี่ยน้องกระต่ายโอ้โหเยอะมาก เขาขายนะคนดู น้องกระต่ายก็นั่งกินอะไรก็ไม่รู้นะตอนเนี้ยเนี่ยโอ้โหนั่ง มือเลย อันนี้ก็จะเป็น โซนของการแต่งหน้านะผมสำหรับผู้หญิงนะครับโอ้โหเพียบนะครับโซนนี้เห็นปะนี่นางก็จะเข้าไปดูอะไรเนี่ย เข้าไปดูอะไรเนี่ยอ่ะ โอ้โหดูดิ เห็นไหมของแต่งหน้าของผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงนี่แบบเห็นแล้วไม่ได้ครับ ต้องเดินเข้าไปดูเลยทีเดียวนะผม ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นโซนของเล่นนะผม คนเล็กคนโตก็มาเล่นได้นะโอ้โหส่วนมากก็คนมุงดูกันเยอะแยะนะผมดูดิ เยอะมากคนไปเที่ยวนะผม อันนี้ก็จะเป็นโซนของกิน แล้วก็จะมีโซนของเล่น แล้วก็ ปาลูกโป่งอะไรเงี้ยตุ๊กตานู่นนะโอ้โหของเล่นคือแสงนี่สวยนะครับ คนดูก็เยอะอยู่พอสมควรนะครับ อันนี้ก็ยังไม่เยอะเท่าข้างในนะผม ส่วนมากก็จะไปพากันไปดูคอนเสิร์ตด้วยครับ อันนี้ก็ดิสวยนะผมสวยมาก แสงสีนี่คือแบบวึบวับวึบวับเลยทีเดียวฮะ คนนี้คือเยอะมากนะคนดู อันนี้ก็จะเป็นส่วนของการเล่นปาลูกโป่งเอาตุ๊กตาอะไรเงี้ยนะคนดูมีเยอะแยะนะของเล่นนะจะเล่นอะไรก็ได้ อันนี้ก็จะพานางเดินนะกินน้ำอยู่มากๆตรงนั้นนะครับ กินน้ำโค้กไม่ซื้อกินก็ไม่ได้นะ ไปก็ต้องแบบ อันนี้นางก็ชวนไปเล่น ของเล่นแล้วนะผมชวนเล่น ของเล่นเพื่อให้ได้ตุ๊กตามานะผมวันนี้ก็จะเป็นเกมเล่น เกมบิงโกหรือเปล่านะผมจำไม่ได้แล้ว สำหรับใครที่บิงโกก่อนนะครับผมถ้าบิงโกคนเดียวก็คือจะ ได้ตุ๊กตาตัวใหญ่ ถ้า 2-3 คนก็จะได้เป็นตุ๊กตาตัวเล็กปลอบใจนะผมได้แบ่งกันอะไรเงี้ยนะผมวันนี้ก็จะนางก็จะดื้อมากนะผมซนด้วยนะผมถ้าไม่เล่นนี่คือไม่ได้นะเล่นแล้วไม่ได้ก็คือเล่นต่อนะผมโอ้โห ก็ถือว่าหมดเยอะพอสมควรนะผมเล่นแบบนี้ใครอันนี้ก็เขาจะนับเป็นเลขนะครับผม เลขไหนก็ทำเรียงกันก่อนชนะนะครับผมเกมนี้ก็มีคนเล่นเยอะนะครับผมดูเห็นปะ คนเล่นเยอะก็ถ้าบิงโก2คนก็คือได้ตุ๊กตาตัวเล็กถ้าคนเดียวก็คือ มันก็จะได้ตุ๊กตาตัวใหญ่แต่มันก็จะยากอยู่ที่คนเล่นเยอะนะผมไม่ว่าบิงโกก็จะไม่บิงโกคนเดียวก็คือจะมี2คนหรือว่า3คนขึ้นไปนะผมอันนี้ก็พากันเล่นเสร็จแล้วนะผมเล่นเสร็จแล้วก็จะพากันเดินไปหาอะไรกินต่อนะผมดู พอเล่นเกมเสร็จก็ไปหาอะไรกินนะผม <laughs> คือหิวนะผมเล่นเกมเล่นปาลูกโป่งยิงปืนเล่นเกมอะไรเงี้ยส่วนมากก็จะได้จากการสับลูกโป่งนะคนดูตุ๊กตานี่ก็จะได้มาก็ยากพอสมควรนะผมถ้าเล่นไม่ได้ก็คือไม่ได้นะครับผมอันนี้ก็ได้มา 2-3 ตัวนะคนดูอันนี้ก็จะไปหาอะไรกินแล้วครับตอนนี้เนี่ยดีใจอะดิได้ตุ๊กตาแล้วอะดูดิ เนี่ยอันนี้ก็2ตัวอยู่กับผมอยู่นานก็3ตัว2ตัวโอ้โหเต็มห้องนะผมดูมาทีไรนี่คือ ตุ๊กตาอย่างเดียวอ่ะ ถ้าไปเที่ยวเนี่ยเห็นไหมอุ้มลูกเป็ด ดีใจอะดินะบนอะไรเนี่ย โอเคก็คลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับคนดู คลิปนี้ ลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ